น้ำใด ว่าสดใสสะอาด น้ำสะ
หลังจากที่ได้ฟังเพลงน้ำใจแม่ไปแล้วเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าทั้งภาษาที่ใช้ในเพลงนะคะ เสียงร้องท่วงทำนองเนี่ย ถ้าเรากำลังหัวร้อนอยู่เนี่ยนะคะ มีคนมาเปิดเพลงนี้ให้ฟังนี่ใจมันจะเย็นขึ้นมาทันทีนะ มันจะรู้สึกเหมือนเรากำลังนอนแช่อยู่ในน้ำใจแม่ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ภาษาที่ใช้นี่รุ้งชอบมากนะ เป็นการเปรียบเทียบน้ำต่างๆ กับน้ำใจของแม่เนาะมันเห็นภาพได้อย่างชัดเจน อย่างท่อนที่บอกว่าน้ำทะเลยังมีขึ้นมีลง แต่น้ำใจแม่มั่นคง มันจริง หรือแม้จะบอกว่าน้ำฝนยังตกในบางคราแต่น้ำใจมารดามีให้ตลอดไป นี่ก็จริงค่ะน้ำใจมารดามีให้ลูกไปตลอดเลยนะคะ ฟังเพลงนี้แล้วนะคะ จะทำให้เรารู้ว่าแม่เนี่ยคือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะมีน้ำใจกับลูกตลอด แล้วเป็นคนที่เราควรที่จะรักท่านให้มากๆนะคะ ไปฟังเพลงนี้กันค่ะ น้ำใจแม่ค่ะ